Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ตาจะมาสอนเพื่อนๆทำพวงกุญแจ Love Bird กันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ตาจะใช้เป็นผ้าคัตตอนร้อยสีพื้นค่ะ จะใช้เป็นสองสีนะคะ ใยสังเคราะห์ ยางยืดสำหรับทำห่วงกุญแจค่ะ ห่วงพวงกุญแจหรือว่าห่วงไข่ปลาค่ะ เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัด ส่วนแพทเทิร์นนะคะ ตาจะใส่เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นนะคะ แล้วก็ตัดออกมาแบบนี้ค่ะ ตัวแพทเทิร์นนี้นะคะ จะเว้นขอบสำหรับเผื่อเย็บไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดตามเส้นทึบออกมาได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปตัดผ้าค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดสองสีนะคะ เป็นการสลับวางค่ะ ตัวหนึ่งเราจะใช้เป็นสีชมพูค่ะ อีกตัวหนึ่งใช้เป็นสีม่วงค่ะ ส่วนของ ปีกนะคะ เราจะสลับตัวสีม่วงใช้ปีกสีชมพู ตัวสีชมพูใช้ปีกสีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเศษผ้าที่เหลือนะคะ ชิ้นเล็กๆนะคะ ขนาด สองคูณสอง เซนนะคะ จำนวนหนึ่งชิ้นค่ะ อย่างละสีนะคะ เอาไว้ทำส่วนของปากค่ะ ในส่วนของตัวนกนะคะ เราจะใช้ผ้าทั้งหมดสองชิ้นค่ะ ส่วนของปีกรูปหัวใจนะคะ จะใช้ทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะ และส่วนของปากนะคะ จะใช้อย่างละหนึ่งชิ้นแบบนี้ค่ะ ตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการประกบผ้าเข้าหากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ประกบทับเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะคะ ใช้ปลายด้านที่เป็นรอยพับนี้นะคะ พับเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ปากนกออกมาแบบนี้นะคะ เราจะใช้สันทบผ้านะคะ หงายชิ้นงานขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้รอยพับด้านในนะคะ คว่ำลงแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราไปติดนะคะ เราก็จะติดลักษณะนี้ค่ะ ส่วนนี้นะคะเราก็จะใช้ไม้หนีบนะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ก่อนค่ะ ส่วนของปากนกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะพักสองส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาทำส่วนของปีกและตัวนกกันนะคะ วิธีการทำนะคะ ให้เพื่อนๆประกบผ้าด้านถูกเข้าหากันก่อนค่ะ ส่วนของปีกนะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ประกบผ้าด้านถูกเข้าหากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการยึดเข็มหมุดเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ส่วนของตัวนกนะคะ เราก็จะประกบเข้าหากันเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใช้ตัวปากนกนะคะ ที่เราทำการเย็บเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้สอดตัวด้านพับแบบนี้นะคะ เข้าไปไว้ด้านในค่ะ แล้วก็ใช้ไม้หนีบนะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ ส่วนตัวนกนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันแบบนี้ค่ะ ในส่วนของตัวนกนะคะ เราจะเว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำชิ้นงานนะคะ ไปเย็บรอบเลยค่ะ ส่วนปีกนกที่เป็นรูปหัวใจนะคะ เราจะเว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้ด้านข้างแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำไปเย็บรอบชิ้นงานเหมือนกันค่ะ เราจะทำเหมือนกันแบบนี้นะคะ ทุกชิ้นเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้กรรไกรค่ะ ขลิบไปตามมุมของชิ้นงานนะคะ แล้วก็บริเวณส่วนโค้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการกลับด้านผ้ากันค่ะ กลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวนกนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนของปีกค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะพับขอบผ้าช่องกลับด้านผ้าเข้าไปไว้ด้านในค่ะ จากนั้นเราจะใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำส่วนปีกนะคะ ไปเย็บทับรอบเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะพักส่วนของปีกไว้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของตัวนกนะคะ เราก็จะใช้แผ่นใยสังเคราะห์ค่ะ ยัดเข้ายัดใยสังเคราะห์นะคะ เข้าไปตรงบริเวณช่องกับด้านผ้าด้านหลังแบบนี้ค่ะ ยัดจนเต็มตัวนกเลยนะคะ พอยัดใยสังเคราะห์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้นกออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะก็จะมาตัดตัวสายคล้องสำหรับใส่ห่วงพวงกุญแจค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะทำการมัดห่วงกุญแจนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ผูกให้เป็นปมแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นเลยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็ตัดออกมาเลยค่ะ เราก็จะได้ห่วงลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำใส่เข้าไปในตัวของพวงกุญแจค่ะ เก็บไปผ้าด้านในเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เริ่มเย็บเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ห่วงสำหรับคล้องพวงกุญแจแบบนี้แล้วค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการติดปีกหัวใจนะคะ ไปด้านข้างแบบนี้ของนกค่ะ เราก็จะใช้เข็มกับด้ายนะคะ เย็บติดกันเลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆจะใช้กาวร้อนติดก็ได้เหมือนกันนะคะ เราจะจับตัวตำแหน่งปีกของนกนะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะใช้เข็มนะคะ เย็บติดไปเลยค่ะ ใช้ปลายเข็มนะคะ เกี่ยวผ้าด้านในแบบนี้ค่ะ จะไม่ทะลุชิ้นงานออกมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บได้เลยค่ะ พอติดปีกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ส่วนของตาค่ะ เราอาจจะใช้เป็น ลูกปัดนะคะ ในการตกแต่งหรือว่าจะใช้ สีนะคะ ในการวาดก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะ ต้าจะใช้เป็น ลูกปัดสีดำนะคะ ในการตกแต่งค่ะ ปักเข็มจากด้านหลังนะคะ แล้วก็ให้โผล่ในตำแหน่งที่เราจะทำการติดตาของนกค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงด้ายขึ้นมาค่ะ แล้วก็ร้อยลูกปัดเข้าไปค่ะ แล้วก็ทำการ เย็บลงไปเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ตานกแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำการ เย็บปิดปมได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เย็บตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ การเย็บตานะคะจะมีสองแบบค่ะ จะเย็บแบบได้สองด้านแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเย็บผ่านได้หนึ่งด้านแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะที่แตกต่างกันแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะนำตัวพวงกุญแจไข่ปลานะคะ หรือว่าเพื่อนๆใช้ห่วงพวงกุญแจแบบไหนก็สามารถใช้อันนั้นได้เลยค่ะ เราจะร้อยไปที่ตัว ห่วงที่เราได้ทำการเว้นเอาไว้แบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้พวงกุญแจเลิฟเบิร์ดแบบนี้แล้วค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ